นี่ก็สวยดีนะ
ใช่ สวยอ่อนวันนี้ โอเค สามสิบบาทครับ
อย่าลืมนะวันก่อนสั่งแล้วน้อยก็ลืมอ่ะ
ได้ได้ได้วันนั้นมันไม่มีพี่ มันไม่มี มันไม่
ไม่ใช่หรอแม่
สวยเนาะ
ใส่
กี่กรัมแม่
เอ้ยว่าใส่อะไรดีคะ กะเพรากะเพราของ
สองกรัมนะครับ สองกรัม
กำเดียวพอค่ะเท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
โอ้ยใส่บาทก่อนนะให้ลูกก่อน
ได้ไหมจ๊ะ
กล้วยก็มี
ล้างแค่มา ถั่วต้มมาถั่วต้ม
ถั่วต้มไม่มีครับ
มีค่ะ
อ๋อนู่นร้าน
ข้าวโพดมาข้าวโพดมาอัน
ข้าวโพดก็มีเนาะ
จ้ะ
สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของหมอคำ อ่าเบิดสุขุสุคน อ่ารวมถึงตู่ซิดและตู่เวียงนำเนาะอ่าถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปของหมอคำ อ่าก็คิดฮอดคิดถึงตู่ซิดตู่เวียงคือเก่าพี่น้อง อ่าตอนนี้เนาะหมอคำก็ อ่ากำลัง ออกไปขายของพี่น้องเอ้ย ออกไปขายผักนี่แหละ อ่าในเวลาตีห้ากว่าๆเนาะ อ่าตอนนี้ก็กำลังไปพี่น้องเอ้ย วันนี้บรรยากาศวันนี้ก็คือฝนสิตกนี่เนาะ ว้าเธอ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าคือฝนสิตก ดาวบ่ค่อยมีเลยเนาะบนฟ้า มาพบมาพ้อกับบ่าวคำมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย อ่าก็ สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวคำเนาะ อ่า ไปขายของขายผักนำกันมื้อนี้ เพอบ่าวคำก็ บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดเนาะ อ่าเพราะว่า สิไปหาถ่ายคลิปก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง บ่คำก็ได้แต่ อ่าถ่ายคลิปลงเนาะ พา เอฟ ซี ของบ่คำไปขายผักนำกันมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเนาะ ปั่นจักรยาน อ่าเป็นจักรยานพ่วง ทางหน้าเนาะ อ่าผักบ่คำก็หลากหลาย ทำกับข้าวได้หลายอย่าง อ่าเมนู เนาะ ไปไปไปพี่น้อง ไปขาย ซอยบ่คำในเด้อมื้อนี้เนาะ อ่าให้บ่คำขายดีขายมาน ให้เบิดไปไว้แต่เช้าแต่เช้าเนาะ <laughs> สิได้กลับไปหาเพื่อนๆไวๆพี่น้อง อ่าได้เงิน พอสั่งตัวกลับไปหาเพื่อนๆ ทีมงานอยู่บ้านไวๆเนาะ อ่าคิดฮอดคิดถึง คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะ อ่าเห็นทีมงานหรือว่าหมู่เพื่อน อ่าลง คลิปเนาะ เฮ้ยก็คิดฮอด ในเวลาที่ไปนำกันเนาะ อ่าตอนนี้ก็ แยกทางกันเนาะ อ่าลงทำมาหากิน สร้างครอบครัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดจังไดเนาะ อ่าต้องดิ้นรนสู้ต่อไป เกิดมาลำบาก มาในครอบครัวที่ ยากจนเนาะ อ่า ดิ้นรนสู้ต่อไป อ่ามื้อนี้เนาะกะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่คำกะ พา เอฟ ซี ของบ่คำเนาะ ไปขายผักนำกัน มื้อนี้ <laughs> มาลุ้นมาชมกันเนาะ ว่ามื้อนี้สิขายดีบ่สิเบิด ไวบ่เนาะสิเบิดแต่เช้าบ่จังใดกะ มาตามรับชม นำกันกับบ่คำเลยเนาะ ไปซอยขาย นำกันมื้อนี้ อ่าเป็นเช้าวันเสาร์ เอ้ยบ่แม่นเนาะพี่น้องวันศุกร์ตัวมื้อนี้ อ่าเป็นเช้าวันศุกร์เนาะ อ่าวันที่สิบแปด เดือนสิงหาคมเด้พี่น้อง ที่สิบแปดแล้วเนาะ อ่ามาอีก สิครบ อ่าเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่คำลงมา ใกล้สิพอเดือนแล้วเนาะ ยังดีแต่ว่าเส้นทางมันเป็นเส้นทาง ปูนเนาะพี่น้อง เส้นทางดำทางมันต่อยเนาะ อ่าปั่นจักรยาน หรือว่าเข็นรถไปมันกะ ม่อนบ่นักบ่ผืด ถ้าคือทาง บ้านบ่คำเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายคนก็คือสิเห็นคือสิฮู้เนาะ เส้นทาง บ้านครับผมเป็นจังได <laughs> เอ้าเนาะพ่อพี่น้อง อ่ากะ หับตามหับชมกันอยู่พุ่นแหละเนาะหมอหมอคำขายของพุ่นแหละ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลย อ่าหมอคำ สิได้พอฟ้าวปั่น ไปเนาะเพราะว่ามันสิออกถนนใหญ่แล้วพี่น้อง ก็สิได้ย้อนสอนไปเนาะหมอคำก็ สิได้โจกล้องไว้ก่อน อ่าก็ไปติดตามรับชมกันอยู่พุ่นแหละเนาะ อยู่ซอยสี่พี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้หมอคำก็ โจกล้องไว้ก่อนต้องฟ้าวปั่นไปเนาะเพราะว่าออกไปข้างนอกมันย้อนสอนไปพี่น้อง ย้อนสอนไปก็ยันถ่ายลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่าหมอคำย้อนสอนได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ย้อนสอนมันไปบ่ได้เนาะ มันก็คือสิโค้ง <laughs> บ่คำก็สิได้ โจกกล้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะไปเจอกันที่หุ่นแหละพี่น้องไป โอเคพี่น้อง พอคำก็ได้ฮอดเซเว่นแล้วเนาะ อ่าเข้ามาฮอดซอยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิแวะเซเว่นเนาะซื้อน้ำจักหน้อยพี่น้องเอ้ย อ่ะสิได้จอดรถก่อนเนาะ โอเคพี่น้อง บอกครับเข้ามาฮอดเซเว่นแล้ว ไปที่แฮมห้อยเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยของขาย หลากหลายเมนูเนาะ มีกินเนาะนี่เนาะ อืม เครื่องดื่มเนาะ สวัสดีครับเฮีย <laughs> หาได้ดื่มหน่อย
ดี
ใช่เย็นเย็น
กินพวกนมพวกอะไรพวกเนี้ยดี
ครับผม
ได้มีแรง
ใช่ น้ำเปล่าเนาะ หนึ่งขวด
เนี่ยมันมี
เบอร์รี่ เรดดี้ เครื่องดื่ม เรดดี้ ไปพี่น้องจ่ายตังค์ ครับ ไปพี่น้อง ออกจากเซเว่นเรียบร้อย นะ อ่าบอกครับ สวัสดีครับลุง เดินมาเช้าจังเลยเนี่ย
ซื้อของใส่บาตรก่อนเดี๋ยวพระมา
อ๋อใส่บาตรใช่ใช่ใช่ ไปพี่น้อง อ่าเนาะ คุณเด้อพี่น้องซอยมาค้ำขายอยู่ทางในคุณเนาะ อ๋อนี่ บี เอ็ม บ่คำพี่น้องนี่ เป็นยังไงงามบ่ อ่าเนาะผู้ เอาบ่คำก็จะโจกกล้องไว้อีกสักแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าเพราะว่าสิได้ไปเติมเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเติมเงินโหลดคลิปลงให้ไว้พี่น้องครับส้มกันก่อนเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เมื่อวานขอบคุณมากนะ แหมของอร่อยมาให้กิน
มาถึงแล้วพี่น้องเนาะ
แค่นั้น
มองจอดขายพี่น้อง
ไปซื้อจากไหนอ่ะ
ให้จัดผักก่อนเนาะ อ่าเป็นมือกล้องให้แน่เนาะ โอเค เดี๋ยวจะมาห่อพี่น้อง จัดผัก ปลาทูงามงามพี่น้องมัน ใส่มือกล่องเลยเนาะพี่น้อง ปลาทูมาสี่ตัวเลย
ใส่ฮ่องกงเหรอ
อืม
อ๋อ
ปลาทูมาสี่ตัว
โรงพยาบาลกลาง
ดูสวยสวย
ถ้าออกไปนิดเดียวโรงพยาบาลกลาง
สวัสดีครับ
มีขายทุกอย่างเสื้อในเสื้อผ้าอะไร
มะขามเปียก
มะขามเปียกไม่มีเลยครับวันนี้
อ๋อสามสิบบาท
เจ๊เอาลาบเหรอคะ
อืม
อุ้ยสวัสดีค่ะ มีลาบค่ะ มีลาบ
อ่าพี่น้องเกลือยาว อ่อนๆงามๆเลยเนาะ เป็นไงลูกค้าครับ
ไหลบัว
วัดเกตวัดเกต
อ่า
สวัสดีค่ะคุณไก่คะ
เนาะพี่น้อง อ่าผัดมะเขือยาวต้องใส่โหระพา
เอาอะไรมีลาบหมู
เอาเอาลาบหมูจ้ะลูก
เอ่อลาบหมูเอาผักใส่ไปด้วย
พี่เต้ยังว่ามัน
หมู
แป๊บนึงเด้อ
เออขอขึ้นช่ายสวยๆมัดหนึ่งสวยๆสวยๆนะ
ขึ้นช่ายหน่อยมา
เอาผักใส่ให้อาม่าไปด้วย
ขึ้นช่าย
สวยๆเนาะ
เออสวยๆไม่สวยอย่าเอามานะเว้ย
คุณไก่ทานอะไรเอ้ยว่าใส่อะไรดีคะ
กี่กรัมมา
กะเพรากะเพราของคุณไก่
สองกรัมนะครับ สองกรัม
กำเดียวพอค่ะเท่าไหร่คะ
สิบบาทครับมา
โอ้ยใส่บาทก่อนนะเอาให้ลูกก่อน
ได้ไหมจ๊ะ
กล้วยก็มี
ล้างให้มามีมีถั่วต้มมาถั่วต้ม
ถั่วต้มไม่มีครับ
มีค่ะ
อ๋อนู่นอยู่ร้านร้านนี้
ข้าวโพดมาข้าวโพดมาอัน
ข้าวโพดก็มีเนาะ
จ้ะ
อ่าถั่วเอากี่ถุงมา
เดียวข้าวโพดต้มนะ
ครับถั่วด้วยเนาะ
ถั่วถุงหนึ่งแล้วข้าวโพดต้มถุงหนึ่ง
โอเคได้ได้ได้
ข้าวโพดต้มถุงหนึ่งอ่ะอ่อนอ่อนให้
อ่อนๆครับผมอ่อนๆอร่อยเลยมา
เท่าไหร่
ได้ได้ได้เลยนะ
สี่สิบห้าบาท
ไม่รู้ความห้ามาก จะได้จ่าย
ครับผม
รวมหมดซื้อเท่าไหร่
ห้าสิบห้าบาท
เออเอาไว้แล้วไปจ่ายไปแสนมาเดี๋ยวจ่าย
ของอาม่าทอนหกห้าค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายอันน้อย
น้อยน้อยไม่ต้องเอา
เมื่อคืนนี้ฝนตกลมเย็นหน่อยนะคะ
ทอนหกห้าค่ะขอบคุณค่ะ
อันน้อยเท่าไหร่
อ๋อ
น้อยอันน้อยไปไปไป
มันล้น
หกสิบพันห้าบาท ให้หกสิบ
ครับผม
ไปแสนที่ที่บ้านลูก
อ๋อได้ไม่ไปใช้บาทเนาะ
เออมาไปใส่บาทตรงนี้แยกกัน
ขายด้วยของข้าว
อยู่ตรงหน้าบริษัท
ในมือกล่องพี่น้องมือกล่องละสี่สิบห้าบาท โอเคเนาะอ่าให้มือกล่อง
เป็นค่ะ
โอเคพี่น้อง มื้อนี้มี อ่ามือกล้องมาเนาะมื้อนี้ อ่าเพิ่นมาขายผลไม้นำพี่น้อง โอเคเนาะมาเดี๋ยวมาคำจับต่อบัดนี้ ไปกันเลย
ขายมื้อนี้ไปขายค่ะ
อ่ะเนาะไปพี่น้องเลย เกี่ยวก็ได้มือกล้องเนาะ อ่าน้องมาขายนำ อ่านี่ผลไม้เขาก็เก็บ ไว้ให้ลูกค้าก่อนเนาะ พี่น้องเลย เพิ่นมาแต่เช้าพี่น้องสิเบิดเลยเนาะ เหลือบ่หลาย
ดีขายดีเกิน
<laughs>
สามใบเนาะ
ป้าสวัสดีครับ
เออ
ครับผม
เก็บให้เยเจนั่นก่อนนะโอเคแบบก่อน
คือเก่าคือเดิมเมื่อกี้เนาะ
ขายของว่าเด็กน้อยกูอยากกูได้ด่าคน
<laughs> ขายบ่ได้ไหมเนาะ
กูเป็นคนใจร้อน
ในนี้
ใจเย็นบ่ได้ไหมเนาะพี่เงิน
บอ
ยังให้อาม่ากินได้อะจะเก็บไหมล่ะ
อยากกินแซ่บๆกับไม่ให้แตกกินเองโลด
เออ
<laughs>
กินยากอย่าง
ไป
นี่เกษตรพี่พี่เงิน
พี่เงินไม่กินผักกาด
เกษตรชัวได้มันงาม ส่วนใหญ่มะรุมมะละ มะพร้าวก็มี
นี่ไงพี่พี่พี่ป้อมผักกาดไทยอ่ะ
ฮะ
ผักกาดไทยนี่ไง
เออโอ้อยู่ในตู้เย็นอีกครึ่งหัวเลยค่ะ
ผักกาดอันนี้เหรอ
ไม่ไม่ประกาศแข็ง
นี่ผักกาดไทยนะเนี่ย
เออ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยผัดอร่อยแล้วชอบอย่างเงี้ย
สวย
สั่งเขาอะ
ได้ได้
เรากลัวไอ้น้อยไม่มาไง
น้อย กินอะไรจับบังเงาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี น้อยผักชีอ่ะ
ครับ
ไหน เดี๋ยวยังไม่ได้คิดเลยว่ะ
เอาไปทำอะไร
รับอะไรดีคะ
ทำน้ำพริกอะไร
มีลาบหมู ค่ะ
มีสามห่อเอากี่ห่อ
เอาเอาหมดเลยป้าเนาะ
ใส่บาตรใช่ไหมคะ
ฮะ
เอาหมดเลย
เอาลาบหมูชุดหนึ่ง
ทำหมดเลยเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> สามสิบบาทครับ
ค่ะใส่บาตรค่ะ
สามสิบบาท ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อสามสิบเหรอ
ใช่ถุงละสิบบาท
เอาน้ำด้วยเปล่า
ถุงสิบบาท ก็งอเขาง่าย
<laughs>
อ๋อ
เอาเอาแค่นั้นเนาะ
สามสิบห้าบาท หนึ่ง
สามสิบทอนยี่สิบครับป้าขอบคุณครับ
ใส่ผักให้ ด้วย
เดี๋ยวไปยำ ปลากระป๋องกินเลยอ่ะ
เครื่องต้มยำได้ยัง พี่ขึ้นครับ
มีมี
มีเนาะ
มีมีหอมแล้ว
ชีฝรั่งใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบใส่นี้ชอบใส่ใส่กับ
ไม่ใช่เนาะ อย่างเดียวนะ
เพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วไง
พรุ่งนี้วันอะไรนะครับ
วันอาทิตย์ไอ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์
พรุ่งนี้ วันเสาร์
อีกวันหนึ่ง กี่จะรีบวะเนี่ย
<laughs>
รีบไปไหนกันไม่รู้
โอ้ จริงจัง
กินไหมคะ
เราเป็นเงินสิบบาท
ใส่ไม่ได้มันไม่อร่อย
ขอบคุณครับ
เอาวันนี้ไม่มีไอ้แตงลูกเล็กให้ป้าก็เหรอ
แตงกวาเหรอ
เออ
มีวันเนี้ย
ลูกเล็กอะนะ
ใช่
ไหนเล็กแค่ไหนวะ
เล็กประมาณเนี้ย วานนี้ใหญ่มากเลยเนี่ยวานนี้
นี่เล็กก็เหรอ
ใช่เล็กสุดเลยนะ
ที่ไหนวะ
แตงกวาแตงร้านก็มี
ไม่พูดถึงเมื่อวานป้าก็จะเอาไง
ใช่เนี่ยแตงร้าน แต่ป้าเขาอยากได้แตงเล็กๆเขาชอบเบอร์เล็ก
เบื่อ
ขอบคุณครับ
ถ้าพูดของเจ้ายังไม่เกี่ยว
พริก หยวกพริกหนุ่ม ปกติคือเก่าพี่น้องวันนี้เงียบคือเก่าเนาะ
ว่าพวกมึงบาก
<laughs> ร้านกับข้าวเนาะร้านข้าวแกงปลาป้อม ขายดีพี่น้อง มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ข้าวโพดก็มาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
นี่เราสั่งไว้
วันนี้มีลาบหมูค่ะ
ขายดีครับขายดีร้านนี้ขายดีนะครับ ข้าวแกงข้าวแกงร้านนี้ขายดีนะจ๊ะร้านนี้
เพราะเดี๋ยวนี้ต้อง ไม่ค่อยอยู่
มีเฉาก๊วยเจ๊ควยนะคะอร่อย
นี่พี่น้องข้าวแกง
เฉาก๊วยมีเนื้อด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ผักเรายังนิ่งอยู่นะครับตอนเช้า
ทุกวันเลย ป้าอร่อยซื้อทุกวันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าตัวเอง
โพด
เออ
ทำไม ข้าวโพดต้มนะ
ข้าวโพดกับไอ้นี่อะไรนะ ถั่วไม่มีใช่ไหม
ถั่วมี
เออเอาข้าวโพดกับถั่ว
ใช่ มาเลยมาเลย ผักไม่เอาหรอ
อืม
<laughs>
ผักไม่ค่อยทำเลย
ไม่ได้ค่อยทำเนาะ
เออ
มาใช่บาท ห้าสิบ ห้าสิบบาทพอดี ขอบคุณครับ ขายดีขายดี
วันนี้ไม่มีผลไม้ใช่ป่ะ
ผลไม้ แตงไทยแล้วก็ มะพร้าว
อ๋อมะพร้าวเมื่อวานซื้อ
เท่าไหร่
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> เบียวเบียว
ยังกิน
เอาอย่างนี้เนาะมื้อนี้
ขายดีขายดี
ครับขายดีครับ
ไม่ใช่ขายผักขายดี นี่ไงข้าวโพดด้วย เอาผักเก็บลาบ ผักอะไร
นี่ดิผักกาดหินก็มีใบบัวบกก็มี
ไม่ชอบกินผักนะอ้วน
พวกผู้
อยากกิน
อ้วนมันก็รู้ว่าคนไม่ชอบกินผัก แต่เจ้าสิกินผักไหน
พวกผู้
ผักนี่บอก
เอ้ยเจ้าบ้านจะกินกับลาบผัก
อันนี้เด้นี่เนี่ยเจ้าคือบ่มากหรอ
แมน ได้คือกันนั่นก็ได้คือกัน
กินกับตำหูทอดที่แมนอยู่บัว
อ๋อ
เพิ่นก็ตำนี่อันนี้ก็แซ่บคือกันนี่ไปลวก
เห็นถั่วคู่มึงหนึ่งอยู่ใช่
นั่นนี่ถั่วพู สองถุง นี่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 
เออกินกับลาบหมู
นี่นี่
ถุงเดียวก็พอแล้วมันกินคนเดียวมัน
ตัวเดียวคงเดียวพอแล้ว
มา
ผีเราบ่ค่อยมากินผัก
รถมาเด้อ สิบบาทครับ เบอร์นะเบอร์นะวันเสาร์ได้เบอร์ไหน
วันเสาร์ วันเสาร์วันเสาร์
<laughs>
เขารู้กันแล้วพูดแล้วรู้เรื่องทีเดียว
ก็ จบเลยไหมเนาะ
เออ
เอานับเอาเอง สิบบาทนะ
เจ้าไปถามเขาลูกบอกมันแล้ว
โอเค
เอาขนมไปกินเอายัง
เนี่ยของดีๆ
อันนี้จะบอกข่าว
มะพร้าวกับพาเลย
ลืมมีดได้มันนี้นะ
มันมีมีด
นั่น เริ่มมีดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้มะพร้าวน้องบ่ได้ขายแล้ว <laughs>
ไปขาเริ่มมีดจะยังว่าเป็นมีด
ลืมนะ
เริ่มมีโตเนาะพี่น้อง
เฟซเจ้าบ่เห็นมี
บ่
คุณเล็กวันนี้มีลาบหมูนะอร่อย
ว่าวันนี้หนูไม่ได้อยู่บ้าน
เอาสิเราซื้อกินเดี๋ยวไม่ขายของแล้วค่ะไม่ได้กิน
ข้าวโพดเอาเลยเอาเลย
วันศุกร์ไปแล้วเหรอ
วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะ
โอ้พี่น้องป้าเนาะ
อ๋อไปวันศุกร์เหรอคะ
ค่ะ
โอ้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยี่สิบห้าบาทอ้วนอ่ะ
โอ้เป็นไงดีไหมฮะ
ช่วงนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
เข้ามาค่ะแล้วก็จะเอาตังค์
โอ้
มาสวัสดีค่ะ
โอ้อาม่ามาแล้ว
<laughs> มะระสวยนะพี่ครับ
เธอก็เรื่องของเธอไม่ซื้อ
<laughs> ไม่เอาไปต้มหน่อยเหรอ
ไม่เอาแล้วฉันจะซื้อไปไม่ไม่ไม่ซื้อที่อื่นไม่ได้ซื้อที่นี่
ผัดบวบไข่กุ้งก็อร่อยนะคะ
เนี่ยค่ะพี่แดงเขาบอกว่าเขาจะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้ผัดกับกุ้ง
โอ้
ใช่
หนูก็เลยว่าต้องผัดบวบดีกว่า
ได้ผัดบวบอร่อยกินง่ายๆหวานๆนะ
พอบอกว่าสองจาน
มานั่งนี้ก็เอา
สามสี่ ใส่บาท
อืมสี่
<laughs> สามสี่ได้ สวย
อ่ะ
มาเลย
แต่ ไปหกเถอะเพราะว่า
เออ
แยกสูงเนาะ
มาระวังไอ้แฉบมาขึ้นระวัง
แม่ไม่
เลยลูกถือว่าดีนะ ค่ะ เท่าไหร่ยะทั้งหมด
แค่นี้ผมจะได้มีเหรียญทอน <laughs> ขอบคุณครับ
ย่า เลยกระเป๋าออกมาเลยตอนแรกจะซื้ออย่างเดียว
แกง
<laughs>
ผักบุ้ง
สายผักบัว
ต้องเตรียมกระเป๋าออกมาด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่มีไม่มีเหรียญ
ออกมาแล้วมันต้องใช่มันต้องมีอย่างอะไรอย่างสักอย่างอยากได้
เออเอาออกมาแล้วไม่ดีหรอก
ผัดสายบัวกับลาบ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ ป้าดพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ
เจ็ดสิบห้าแปดสิบแปดสิบร้อยหกสิบ
ยังหลายมานี่
ร้อยหกสิบ
ส่งใจไปให้
ได้
เอากลางๆเนาะ
อืม
กลาง
หาเจ้าที่มันอร่อยอร่อยหน่อยนะ
ๆได้ได้ได้ครับ
กระเจี๊ยบเขียวเอาสวยๆมา
กระเจี๊ยบกี่ถุงดี
เออก็เอาหลายถุงอยู่สักสองถุงสามถุง
สองสองเนาะสองถุงแล้วก็มะละกอสุก
สองถุงสองถุง ใช่ใช่ใช่
โอเคได้ได้ได้เอาฮอลแลนด์เลยเนาะเดี๋ยวผมมาให้
อืมผักหวานหวาน โอ้ยนึกว่าจะได้กินกระเจี๊ยบเนาะ
เอาเทโพ ยัง
วันนี้หมดไววันนี้
บอก
กระเจี๊ยบใช่ครับ
เธอเอามาทุกวันอยู่ใช่ไหม
ใช่มีทุกวันกระเจี๊ยบมีทุกวัน
เอ๊ะทำไมหมอไม่เห็นมันหมดทุกวันเลยเหรอ
ก็เราใช้
ใช่เพราะว่ามาทีละสี่ถุงห้าถุง
อืม
แล้วแต่บางวัน
เกิดได้จ้า
บางวันไปกลับไปกินเองก็มี
เธอก็ชอบเหรอ
<laughs> ชอบกินอยู่นะผมชอบกินกระเจี๊ยบอยู่
คุณป้อมว่าอะไรนะเมื่อกี้
มีผัดไสบัวค่ะคุณหมอค่ะ
โอ้เพิ่งกินเมื่อวานนี้
โอ้
อันนี้ก็เล็กเลย
ตอนนี้มีลาบหมูคุณหมอทำไม่ได้
แต่อ่อนดีนะครับอ่ะ
อืม
ใช่
แต่เผ็ดน้อยนะแต่ว่า
ลวกอ่อนอร่อยดี
น้ำเหี่ยวไม่เอาเดี๋ยว อ๋อค่ะเฉาก๊วยแก้ควยมีนะคะคุณหมอค่ะ
อันนี้ก็สวยนะ
ครับ มา
อันนี้ก็สวยดีนะ
ใช่สวยอ่อนวันนี้โอเค
เอายี่สิบห้าบาทให้เดียวกัน
เท่าไหร่น้อย
สามสิบบาทครับ
อย่าลืมนะวันก่อนสั่งแล้วน้อยก็ลืม
ได้ได้ได้วันนั้นมันไม่มีพี่
ห้ามลืม
มันไม่มีมันไม่สวย
เหรอ
ใช่ผมเลยไม่เอามา
เออเออ แพงก็ซื้อมากันแล้วกัน
ได้ได้ได้
น้องก็บอกแพงไม่เอามาขาย
ใช่มัน ได้ซื้อมานั่นดู
ก็น่าจะเอามาสลับบ้างนะเนาะ
ใช่ครับผม
นิดๆหน่อยๆคนที่เขาอยากกินนะเขาก็ไม่ได้คำนึงเท่าไหร่
ได้
เหมือนพี่อ่ะพี่อยากกินแพงพี่ก็ซื้อ
ครับ <laughs> ได้ได้เดี๋ยวผมมาให้ สวยครับสวยสวยครับ ไอ้แตงร้าน
เหมือนกันที่ว่าเสาศาสตร์จีนตรุษจีนเหมือนกัน
อ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิประมาณนี้เนาะหมอคำคือจะได้ขอตัวจบคลิป อ่าสิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าหมอคำก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปของหมอคำแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของหมอคำไปเนาะหมอคำก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะหมอคำก็คือสิได้ขอตัวจบเนาะอ่าได้ก็สิได้ อ่าอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ได้เลยเนาะหมอคำก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปของหมอคำ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของหมอคำไปเนาะ หมอคำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยเด้อเนาะอ่ะหมอคำก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี